ครับสวัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการห่อลูกทุเรียนนะฮะ เพื่อป้องกันไม่ให้กระรอกกัดนะฮะ ซึ่งมันเป็นตัวช่วยนะครับ ช่วยห่อลูกทุเรียนที่อยู่ไกลจากมือนะครับ ที่ว่าเราจะห่อไม่ถึงมือนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวช่วยนะครับ ทำมาจากท่อ พี วี ซี นะฮะ ซึ่งผมผมเชื่อว่าหลายๆท่านนะฮะ ถ้ามี ตัวช่วยตัวนี้นะครับ มันจะสะดวกมากนะครับ การห่อลูกทุเรียนเพื่อไม่ให้กระรอกกัดนะครับผม ทางใต้เขานิยมมากเลยนะครับ ห่อด้วยวิธีนี้นะครับ เพราะเพราะว่า บางทีลูกปลายกิ่งนะครับ เราจะไปห่อไม่ถึงนะครับ ต้องตัวช่วยตัวนี้นะครับผม ครับเรามาชมกันดูนะครับ ครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ขอบคุณครับ